ยินดีต้อนรับกลับมาอีกครั้งครับ วันนี้เราจะพาไปดูอะไรที่ตื่นเต้นสุดๆสำหรับสายออฟโรดทุกคน จี๊ป แรงเลอร์ รูบิคอน สี่คูณสี่ Essential X Edition ปี สองพันยี่สิบหก ได้เดินทางมาถึงประเทศไทยแล้ว และเจ้าสีเงินคันนี้บอกเลยว่าแค่โผล่มาก็สะกดทุกสายตาจี๊ปขึ้นชื่อเรื่องความแข็งแกร่งความคลาสสิกและสมรรถนะลุยไปได้ทุกที่และกับรุ่น Essential X Edition ใหม่นี้พวกเขาได้ผสมผสานความดิบและความหรูเข้าด้วยกันอย่างลงตัว สิ่งแรกที่สะดุดตาคือดีไซน์ภายนอก สีเงินที่สะท้อนแสงออกมาอย่างโดดเด่น ขับเส้นสายส้มเหลี่ยมอันเป็นเอกลักษณ์ของแรงเลอร์ให้ดูดุดันยิ่งขึ้นจี๊ปยังคงไว้ซึ่งกระจังหน้าเจ็ดช่องแบบตำนานที่ทุกคนคุ้นตาแต่มีการปรับรายละเอียดเล็กๆ น้อยๆ ให้ดูพรีเมียมและทันสมัยฝากระโปรงนูนสูงบังโคลนขนาดใหญ่และกันชนออฟโรดบึกบึนแค่เห็นก็บอกได้ทันทีว่านี่ไม่ใช่รถไว้ขับในเมืองอย่างเดียวแต่สร้างมาเพื่อลุยเต็มที่ล้ออัลลอยขนาด สิบเจ็ด นิ้วหุ้มด้วยยางออฟโรดหนาๆเติมเต็มความมั่นใจ ส่วนสีเงินนั้นทำให้เส้นสายดุดันของรถดูมีความหรูหราล้ำยุค และแน่นอนจี๊ปก็ยังให้ประตูและหลังคาถอดได้เปลี่ยนจากรถปิดสบายๆเป็นรถเปิดโล่งพร้อมลุยได้ภายในไม่กี่นาที ด้านระบบไฟจี๊ปให้มาแบบจัดเต็มทั้งไฟหน้าเลดและไฟกลางวัน Daytime Running Light แบบเลดที่สว่างคมชัดแม้ขับตอนกลางคืนก็มั่นใจได้ด้านหลังยังมีไฟท้ายเลดดีไซน์เด่นพร้อมยางอะไหล่ติดท้ายที่เป็นเอกลักษณ์ รายละเอียดเล็กๆ อย่างห่วงลาก rock rail และแผ่นกันกระแทกใต้ท้องรถก็บอกชัดว่าแม้จะดูหรูแต่คันนี้ถูกสร้างมาให้ลุยจริง มาพูดถึงหัวใจหลักนั่นคือเครื่องยนต์ แรงเลอร์ รูบิคอน สี่คูณสี่ Essential X Edition ปี สองพันยี่สิบหก คาดว่าจะมาพร้อมเครื่องยนต์เบนซินเทอร์โบ สองจุดศูนย์ ลิตร สี่ สูบจับคู่เกียร์อัตโนมัติ แปด สปีดเครื่องยนต์บล็อกนี้ให้กำลังประมาณ สองร้อยเจ็ดสิบ แรงม้าพร้อมแรงบิด สี่ร้อย นิวตันเมตรที่มาไวตั้งแต่รอบต่ำ ซึ่งสำคัญมากเวลาไต่หินหรือฝ่าดินโคลนสำหรับคนที่อยากได้พลังแบบนุ่มนวลขึ้นจี๊ปก็มีตัวเลือกเครื่อง วี หก สามจุดหก ลิตรที่ยังคงเสียงคำรามแบบจี๊ปดั้งเดิมไว้ให้เลือก แต่สิ่งที่ทำให้รูบิคอนแตกต่างจริงๆ ไม่ใช่แค่เครื่องยนต์แต่คือระบบขับเคลื่อน สี่ ล้อระดับตำนานมาพร้อมดิฟล็อกหน้าและหลังแบบล็อกไฟฟ้า คานสวิงบาร์ที่ปลดได้อัตโนมัติ และชุดโอนกำลัง Rock Trac ที่ขึ้นชื่อเรื่องความโหดคุณจะปีนเขาที่เชียงใหม่ลุยน้ำตกที่ภาคใต้หรือบุกเส้นทางป่าลึกแถบอีสาน รูบิคอน Essential X ก็เอาอยู่ความสูงใต้ท้องรถเยอะมุมไต่มุมลงชันและมุมจากพื้นก็จัดเต็มแถมยังลุยน้ำได้สบายๆแม้ในช่วงน้ำท่วมหน้าฝน ส่วนการขับบนถนนก็พัฒนาเยอะจี๊ปปรับช่วงล่างใหม่ให้วิ่งในเมืองนุ่มขึ้น ขับทางไกลบนมอเตอร์เวย์ก็เงียบและมั่นใจขึ้น รุ่น Essential X ยังได้ช่วงล่างที่อัปเกรดมาเป็นพิเศษ ให้ความสบายเวลาใช้งานทุกวันแต่ยังเก็บความดิบไว้สำหรับออฟโรดเต็มรูปแบบ ในเรื่องราคาคำถามใหญ่ของหลายคนก็คือจะเปิดตัวในไทยเท่าไหร่ ถึงตอนนี้จี๊ปยังไม่ประกาศตัวเลขอย่างเป็นทางการ แต่คาดว่าราคา จี๊ป แรงเลอร์ รูบิคอน สี่คูณสี่ Essential X Edition ปี สองพันยี่สิบหก จะอยู่ราวๆ สี่จุดห้า ถึง ห้า ล้านบาทขึ้นอยู่กับออปชั่นและภาษีนำเข้า ซึ่งแน่นอนมันไม่ใช่ราคาถูกแต่ จี๊ป แรงเลอร์ คือรถที่ซื้อด้วยใจและมูลค่าของมันก็รักษาไว้ได้ดี สำหรับกำหนดการเปิดตัวในประเทศไทย มีการคาดการณ์ว่าเราน่าจะได้เห็นอย่างเป็นทางการภายในไตรมาสแรกของปี สองพันยี่สิบหก และอาจเปิดให้จองล่วงหน้าได้ก่อนหน้านั้นไม่นาน ตัวแทนจำหน่ายจี๊ปในไทยก็เริ่มปล่อยทีเซอร์แล้วแสดงให้เห็นว่าคราวนี้จี๊ปเอาจริงกับตลาดบ้านเราแน่นอน สรุปเลยว่า จี๊ป แรงเลอร์ รูบิคอน สี่คูณสี่ Essential X Edition ปี สองพันยี่สิบหก สีเงินคันนี้ไม่ใช่แค่รถยนต์แต่คือสัญลักษณ์ของอิสระการผจญภัยและพลังสมรรถนะที่อยู่ในแพ็กเกจที่ทั้งหรูและบึกบึน จะจอดเท่ๆอยู่ในกรุงเทพมหานคร หรือจะเปื้อนโคลนกลางป่าก็ยังหล่อไม่แพ้กันจี๊ปทำได้ทั้งรักษาความคลาสสิกและพัฒนาเทคโนโลยีให้ทันสมัย กลายเป็นแรงเลอร์ที่น่าตื่นเต้นที่สุดรุ่นหนึ่งที่เราเคยเห็นมาเลยครับ
Shake your body. Kick it out.